สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราจะมาศึกษากันในโมดูลที่สามเรื่องการอ่านงานเขียนประเภทร้อยแก้ว ในหัวข้อนวนิยายและเรื่องสั้นต่อจากเรื่องก่อนหน้านี้นะครับ เนื้อหาในโมดูลนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการอ่านงานเขียนประเภทร้อยแก้วบันเทิงคดีจำพวกนวนิยายและเรื่องสั้น เริ่มจากงานเขียนร้อยแก้วบันเทิงคดีที่เราเรียกว่านวนิยายนั้นนะครับเราจะศึกษาเกี่ยวกับความหมายของคำว่านวนิยายองค์ประกอบของนวนิยาย แนวทางในการอ่านงานเขียนประเภทนวนิยายและการพิจารณาองค์ประกอบของนวนิยายครับ ส่วนงานเขียนร้อยแก้วบันเทิงคดีประเภทเรื่องสั้นนั้นนะครับเราจะศึกษาเกี่ยวกับความหมายของคำว่าเรื่องสั้นองค์ประกอบของเรื่องสั้น การแบ่งประเภทของเรื่องสั้น และแนวทางในการอ่านงานเขียนประเภทเรื่องสั้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยครับ
นวนิยาย มาจากคำว่า โนเวล ในภาษาอังกฤษ มีความหมายตามรูปศัพท์ว่า นิยายใหม่ นวนิยายเป็นเรื่องเล่าร้อยแก้ว ที่ผู้เขียนพยายามเขียนให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริง ในการนำเสนอจึงมีการผูกเรื่องให้สมจริง แสดงพฤติกรรมของตัวละครจำลองจากชีวิตจริงของมนุษย์ในสังคม แต่ใช้กลวิธีการแต่งให้ผู้อ่านเห็นว่าเป็นเรื่องสมมุติขึ้น นวนิยายมีองค์ประกอบที่สำคัญ คือ หนึ่ง แก่นเรื่อง หรือแนวคิด เป็นจุดสำคัญของเรื่องที่ผู้เขียนต้องการสื่อสารกับผู้อ่าน โดยจะปรากฏตั้งแต่ตอนต้นเรื่องจนถึงตอนจบเรื่อง สอง โครงเรื่อง คือ การผูกเรื่องหรือการสร้างเรื่องราวคร่าวๆ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินเรื่อง โครงเรื่องของนวนิยายมีสองประเภท คือ หนึ่ง โครงเรื่องใหญ่ และ สอง โครงเรื่องย่อย โดยทั่วไปโครงเรื่องของนวนิยายแบ่งออกเป็นสามตอน ได้แก่ หนึ่ง ตอนเริ่มต้น เป็นการเริ่มบทบาทสำคัญ ด้วยวิธีการที่ทำให้ผู้อ่านอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวมากขึ้น สอง ตอนกลาง เป็นการบอกให้ผู้อ่านเข้าใจว่า ปัญหาหรือเรื่องราวบางอย่างได้ผ่านพ้นไปแล้ว และจะมีเรื่องราวอื่นๆตามมา ปัญหาหรือความขัดแย้งของเรื่องจะเริ่มคลี่คลายในตอนกลางเรื่อง และ สาม ตอนจบของเรื่องเป็นการบอกผลที่เกิดจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้า และสิ้นสุดโดยไม่มีสิ่งใดติดตามมาอีก สาม ตัวละคร คือ ผู้ที่มีบทบาทในเรื่องจากการกระทำพฤติกรรม หรือได้รับผลจากพฤติกรรม โดยทั่วไปตัวละครมีสองรูปแบบ คือ หนึ่ง ตัวละครที่ไม่เปลี่ยนแปลง คือ ตัวละครที่มีลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมด้านเดียว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมตลอดเรื่อง และ สอง ตัวละครที่เปลี่ยนแปลง คือ ตัวละครที่มีลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมหลายด้าน ทั้งส่วนที่ดีและไม่ดีเหมือนมนุษย์ในสังคมทั่วๆไป สี่ บทสนทนา คือ การสนทนาโต้ตอบของตัวละคร ซึ่งมีความเหมาะสมกับกาลสมัย เชื้อชาติ เพศ วัย ความรู้ ฐานะ อาชีพ และลักษณะนิสัยของตัวละคร ห้า ฉาก หรือเวลา สถานที่ที่กำหนดให้เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น หก บรรยากาศ คือ ส่วนที่ก่อให้เกิดอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในเรื่อง บรรยากาศช่วยให้ผู้อ่านเห็นแก่นเรื่อง โครงเรื่องชัดขึ้น และทำให้รู้จักตัวละครมากขึ้น แนวทางในการอ่านงานเขียนประเภทนวนิยาย มีดังนี้ หนึ่ง มีสมาธิในการอ่าน และอ่านโดยเร็ว โดยพิจารณาจับใจความและแก่นเรื่องให้ได้ สอง การพิจารณาวิธีเสนอเรื่องของผู้แต่ง จะช่วยให้ผู้อ่านมีทัศนคติและมีความรอบรู้ อันจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตประจำวัน สาม พิจารณาถ้อยคำสำนวนโวหาร การใช้ภาษาในนวนิยายโวหาร การใช้ภาษาในนวนิยายเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้นวนิยายเรื่องนั้นๆ น่าอ่าน น่าติดตาม มีรสชาติ หรือสร้างความประทับตาตรึงใจผู้อ่าน สี่ พิจารณาทัศนคติ หรือคติธรรมจากนวนิยาย โดยสามารถนำสิ่งที่ได้จากการอ่าน นำไปยึดถือปฏิบัติ เป็นข้อคิดเตือนใจ หรือเป็นแบบอย่างที่ควรเอาเยี่ยงอย่าง หรือหลีกเลี่ยงไม่ประพฤติปฏิบัติตาม ในส่วนของการพิจารณาองค์ประกอบของนวนิยาย มีแนวทางในการอ่านดังต่อไปนี้ พิจารณาที่ตัวนวนิยาย คือ การตั้งคำถามตนเองในขณะที่อ่านนวนิยาย คือ หนึ่ง เนื้อเรื่อง โครงเรื่อง และแก่นเรื่อง เมื่ออ่านนวนิยายเรื่องใดแล้ว ควรจะเล่าเรื่องย่อได้ บอกได้ว่าผู้แต่งใช้กลวิธีในการดำเนินเรื่องอย่างไร แก่นของเรื่องคืออะไร โครงเรื่องมีความต่อเนื่องสัมพันธ์กันหรือไม่ สอง ตัวละครในเรื่องมีชีวิตหรือไม่ ตัวละครใดเป็นตัวเอก ตัวละครสำคัญที่ปรากฏในเรื่องมีลักษณะนิสัยและพฤติกรรมอย่างไร ตัวละครแต่ละตัวสร้างอย่างสมจริงหรือไม่ สาม ฉากและบรรยากาศ ผู้อ่านต้องพิจารณาความสมจริงและความถูกต้องกับช่วงเวลาหรือสถานการณ์ในนวนิยาย ตลอดจนสังเกตว่า ฉากและบรรยากาศในเรื่องมีอิทธิพลต่อลักษณะนิสัยและพฤติกรรมของตัวละครหรือไม่อย่างไร สี่ บทสนทนา สำนวนภาษา และกลวิธีในการแต่ง ควรสร้างให้เหมาะสมกับตัวละคร ควรพิจารณาแยกสำนวนประพันธ์ สำนวนภาษาของตัวละครให้เห็นเด่นชัด ในแง่ของกลวิธีการนำเสนอเรื่อง พิจารณาว่ากลวิธีการนำเสนอเรื่องมีความน่าสนใจหรือไม่ และใช้อย่างเหมาะสมหรือไม่ ห้า ทัศนะของผู้แต่งเป็นสิ่งที่ควรพยายามค้นหาให้ได้จากการอ่านนวนิยาย พิจารณาผลประโยชน์ที่ได้จากการอ่าน ในส่วนนี้เป็นความคิดเห็นของผู้อ่านแต่ละบุคคล ซึ่งเมื่ออ่านนวนิยายจบ น่าจะสามารถตอบคำถามกับตนเองได้ว่า ได้รับความเพลิดเพลินทางอารมณ์หรือไม่ และการอ่านครั้งนี้ช่วยประเทืองปัญญาหรือไม่